สวัสดีคลิปนี้นะครับ มาซ่อมไมโครเวฟ Samsung นะครับ รุ่น เอ็ม อี เจ็ดหนึ่งหนึ่ง เค นะครับ มาด้วยอาการ ไม่มีไฟเข้านะครับ อันนี้ผมเสียบปลั๊กแล้วนะครับ โอเคเงียบแล้วครับ เรามาเปิดเสื้อกันออกนะครับ โอเคผมถอด ฝาครอบผมมาแล้วนะครับ มาดู เบื้องต้นเลยก็คือฟิวส์นะครับ ไม่มีเสียงตีดนะครับ จะขาดในหรือเปล่า อาการนี้ฟิวส์ขาดด้านในนะครับ ต้องมีอะไรช็อต โอเคครับ ไม่ขึ้นนะครับ ฟิวส์ ฟิวส์ชำรุดนะครับ เดี๋ยวหาฟิวส์มาใส่ ตัวนี้น่าจะ สิบ แอมป์ สิบห้า แอมป์ ครับโอเคหลังจากไปค้นกรุสมบัติได้มาแล้วนะครับฟิวส์ แต่เมื่อกี้ผมหลงไปแล้วว่าตัวไหน ตัวเก่าตัวใหม่ อะตัวนี้ตัวใหม่นะครับ จะเอาใส่เข้าไป อะมาแล้วนะครับ อันนี้เทสระบบได้ โอเค ก่อนเทสระบบขอเช็ค เช็คอุปกรณ์ตัวอื่นก่อนนะครับ เผื่อมีอะไรช็อต ก็มีขี้จิ้งจกนะครับ ถ้ามีขี้จิ้งจกก็ต้องมีตัวจิ้งจก ตัวปัญหาไฟฟ้าช็อตนะครับ โอเคหาตัวไม่เจอครับ เดี๋ยวเราลองดูกันเลยนะครับ อ่า เสียงเครื่องทำงาน แต่ว่าไม่มีไฟครับ น่าจะได้เปลี่ยนหลอดไฟให้ลูกค้า โอเค แล้วหาเครื่องอะไรมาทดสอบนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูหลอดไฟนะครับ หาหลอดไฟมาเปลี่ยนเราจะได้รู้ว่าอะไรทำงานได้บ้าง ง้างเหล็กล็อกขึ้นแล้วก็ดึง โอเค ผมเช็คหลอดไฟไม่ขาดนะครับ ทำงานมือเดียวครับ ทีนี้จะเกิดจากสาเหตุอะไร โอเคเอาน้ำมาหนึ่งแก้วนะครับ ยี่สิบห้าองศา แล้วครอบไว้นะครับ เสียบปลั๊กนะครับ อุณหภูมิ อ่ะ อุณหภูมิเพิ่มขึ้นนะครับ อุ่นๆแล้วครับ แสดงว่าใช้ได้อยู่ ผมปรับยังไม่ถูกต้องนะครับ แต่ดูแล้วน่าจะได้เปลี่ยนแผ่น ไมก้าให้ลูกค้านะครับ โอเค เดี๋ยวผมถอดปลั๊ก ถอดปลั๊กแล้วนะครับ คลิปนี้ผมจะสรุปว่าน่าจะโดนจิ้งจกแล้วก็ช็อตนะครับ ทำให้ฟิวส์ชำรุด เพราะมีคราบ แถวๆนี้นะครับ แล้วก็เดาไม่ออกเหมือนกัน ก็คงจะประมาณนี้นะครับอาการ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ